นี่ถืออีก ถืออีกครับผม สามตัวเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้หลุดโอ้หลุด ไม่พี่น้องของแปลกระบาดนี่ ถือฮอดปลาไหลครับผมใส่เบ็ดกบอ่ะ เบิ่ง ผมมึงเงือแถวนี่ เบิ่งครับ ตัวนี้ตัวงาม อยู่ดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผมมาอีกแล้วครับผมคลิปใส่เบ็ดของเราครับ นี่กบเต้น <laughs> กบหน่อยเต้นลงเต็มเลยพี่น้อง มาครับ วันนี้จะมาหาใส่ทางเก่าก่อน เดินแหลมบ่ว่าง แหลมยากดำหน้า ด้วยเดียวครับมื้อนี้ ไปหาหมาย หลายๆหมาย ไปหลายๆหม่องพี่น้อง ห้อยกบ นะครับสูตรเฮา คนมาใส่ดูดูได้พี่น้องมา ถ้ามาใส่คือเก่าล่ะ ใส่ใหญ่ๆไปครับผม หลายๆหม่อง หม่องละนิดละหน่อย กบเต็มลงเต็มอยู่ นี่ก็ห้อยตีนกบพี่น้อง อยู่น้ำต้นเขา ใส่ลงเลิกๆ ไปขอใส่ก่อนพี่น้องบัดนี้ คำเหรอ ฝ้าวครับผม กำลังมาครับ แม่หมองนี่กบย่างหลายพี่น้องย่างมา เต็มลงเต็มเลยครับผม อยู่ข้างทางเลยน้องใส่ได้หลายอยู่นะ ถีกบ่ กบตัวใหญ่พร้อมเลย ใส่ทีๆเลย ลองได้กบหลาย นี่เป็นไงใส่คู่กันเลย เฮ็ดร้านใส่กัน เป็นร้านงามๆใส่ กบหลายวะหันเต้นลงเป็น10เลยพี่น้อง นี่เต้นลงนี่ อย่างสุดท้ายครับผม เฮ็ดร้านดีๆจังหน่อยกัน มาใส่อยู่หน้าป่า สามหลังสุดท้ายอยู่มุมนั้นเคยได้กบใหญ่ ได้หลายหม่องพี่น้อง ไปครับผม ฟ้าก็เป็นครึมๆเลย ทางพุ่น น้ำแห้งหมดแล้ว ฝนบ่ตกหลายมือหลาย ไป เจอกันคลิปต่อไปเจอกันตอนมายามครับผม นี่ย่างเดือดเลยมุมนี่ เป็นจะมีกบใหญ่แห้ง มุมแบบนี้ล่ะ เป็นจะสือกบใหญ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สองหลังเลยครับผมเป็นไรครับมาเนี่ยบอกแล้วว่ากบหลาย เพิ่งครับผม ไล่กลับ ไล่กลับถือพุ่นนะ กบเต้นลงไปอีก โอ้โห แจ๋วนี่ครับตัวหนึ่ง มันออกรอด พี่น้องเลี้ยงหลังเลย ใช้เหยื่อเก้านี่ละไว้ แจ๋ว เฮ้ มาอีกก่อนใช้ไว้หลายหม่องเลย นี่ถืออีก ถืออีกครับผม สามตัวเลยพี่น้องเบิ้ง อู้หลุดอู้หลุด ตรงนี้มือจับเอาว่าหัน จะขอเจ็บก่อน นี่ครับถือแล้ว ถือแล้วครับผม เก็บก่อนว่าหันหลุดมือ เราจะมาใส่คือกัน ทีมงานกบมัน เอาเงี้ยไปใส่ละ เต้นคุงยุงคุงยุงอยู่บนพี่น้อง นี่ครับผม ถือไว้พอ ไหนครับ ถือไว้พอ แจ๋ว ได้หาตัวพี่น้องสรุปได้กลับ แจ๋ว อันนี้แจ๋วหลุดตัวหนึ่งตัวที่หก เจอกันไปแล้ว โอ้โหแจ๋วหาแต้ม โอ้กบเต็มอยู่พี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำๆทุ่มกลัว กบเต็มอยู่คือบ่ถือเบ็ดพ่อตัว โอ้ เมือง หลุดหมดตัวนี้ พาพันหลัก กบนั่งเต็มอยู่ครับมาหัน บ่ถือเฉย โอ้ย แมงก็หลายพี่น้อง ใช่ไหมมึงนะ ไม่ห้อยต้นเขาเพิ่นล่มหลุด มันพันต้นเขาอู้บ่หลุด กบน้อยครับผม เดี๋ยวบ่เห็นว่าหั่น มึงตัวส้มนี่ แต้มแรก ไป เก็บ นับหนึ่งครับผม ตัวนี้เริ่มตรงแล้วพี่น้อง โอ้ขี้เดียนกับลม ตัวเริ่มตรงแล้ว เราถือเลี้ยงหลังอีกแล้วครับ กูกินกบหน่อยตัวนี้ มึง โอ้กบหน่อยนะ พี่น้อง มันกิน เลี้ยงหลังเลยครับผมนี่ เฮ้ยหลังนั้นถือปลา ปลาอยู่ถือมากินทั้งโคกเด้งไดครับ ของแปลกพี่น้อง ตัวนี้น้อยนึง เดี๋ยวให้เมืองครับ ใส่เงียก่อน เป็นไปได้จังไดถือปลานี่ เอามาเงืดคักแต่พี่น้องมึง อย่าหาว่าตัวปลาเด้อครับนี่ นั่น ถือปลาคอครับ ใส่ไว้นี่เลย หากบใหญ่มากินครับ เป็นได ถือฮอดปลา โอ้ ไปลุยต่อ ไม่พี่น้องของแปลกระบาดนี่ ถือฮอดปลาไหลครับผมใส่เบ็ดกบอ่ะ มึง ผมมึงเงืดแถวนี่ มึงครับ บ่ทันตายพร้อม แหมกบบ่กล้ามาเลย ปลาไหลขึ้นมากินครับผม มองที่ว่ากบหลายๆล่ะ เมืองเหนียว โอ้โหดโพด ใช้เบ็ดกบถือฮอดปลาไหลแล้ววันนี้ไหม แจ๋ว ปลากระถือ ปลาไหลกระถือ มันมีกบย่างหลายพี่น้อง กบบ่กล้าขึ้นมาเลยปลาไหลถือ โอ้ยมันหลอกเบ็ดไว้เลยตัวนี้ จะว่ามันพันจังได แก้ออกบ่ได้ทำพี่น้อง จะได้ใส่หลังเดียวล่ะ ใช่สองหลังเลยอยู่นี่ สามหลังพุ่นละ หลังนี้ห้อยหลุด บวกน้อยๆนะปลาไหลนี่เสย ไปฮอดปลาไหลพี่น้องใส่เบ็ดกบอ่ะ ขากบัว กบแล่นไป คือบ่มาติดเบ็ด โอ้ตัวบักใหญ่ไหมเอา ใส่ร่องมันไหมมาหันกบใหญ่เลยพี่น้อง กบใหญ่แล่นไปครับ โอ้ยหมดแดงก้อย หลังสุดท้ายอยู่นี่โอ้ยคือบ่มีกบเลย นั่น กบบ่มี บ่มีกบตัวนี้ ถอดออกอยู่ดอกจักหลัง เบิดแล้วพี่น้องครับ มีห้อยอย่างมาแตะเลย ปลาไหลตัวหนึ่ง กบจักตัวละหลายอยู่ 5-6 ตัวอยู่กบตัวไม่ใหญ่ครับ ว่าเขารุ่นกบใหญ่เหมือนเศร้าพี่น้อง ได้ของแปลก ของแปลกตัวหนึ่ง เบ็ดลังนี่เดี๋ยวไปใส่อีกหม่องหนึ่งเห็นกบใหญ่นั่งอยู่ข้างทางมาหัน เหมือนเศร้าพวกเราก็ถึงมาเมือง หลังนี่ เดี๋ยวไปใส่หม่องเห็นกบมาหัน ไปพี่น้อง ยามคืน 5-6 ตัวอยู่แต่รุ่นมื้อเศร้ากบใหญ่ครับ มันมาหากินกบหน่อยถือเบ็ด ฮ้อน
สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้องครับ ตี 5 กว่าๆคือเก่าแหละครับผม โดนแล้วหลังแรกเลย นี่ หลังแรกแหกหมานโอ้โหก่อเขาเพิ่น เอาขึ้นก่อนนะพี่น้อง <laughs> มาแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆ เบ็ดหลัก เบ็ดหลักเบ็ดลาน น้ำท่วมเลยตัวนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ว่าแห้งดอก น้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่ง หลังนี้ว่าถือพี่น้อง ห้อยหลุดตัวนี้ โอ้ พุ่นหลังหนึ่งกระถือครับผม เลี้ยงหลังเลี้ยงหลัง เลี้ยงหลังครับ ตัวไม่ใหญ่ ใส่ด้วยกันนั่นแหละพี่น้อง หลบทางนี่ ถือข้อปลาไหลเนาะเมื่อคืนไหม จังครับพี่น้อง เก็บตัวที่สองครับ แจ๋ว อันนี้บ่ถือกโอ้พันกอเข่ากัน แต่เดี๋ยวพันกอเข่าแล้วรุดรถ ถ้ามีแนวพันแล้วมันหลุดรถ กบ บ่ถือกนี่หลังนี่ถือกครับผม โอ้ยตัวงามตัวนี้ ขอเข้าล่มอีกแล้ว ตัวนี้ตัวงาม อยู่ดีครับพี่น้อง เมืองครับผม ติดหลักเลย ตัวที่สาม ขอเจ็บก่อนครับ โดนอีกแล้วครับเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆครับผมพี่น้อง หลังใส่ปลาไว้หลุดครับพี่น้อง บ่เห็นหอดปลา ว่ามันกบใหญ่สิไม่กินปลาไหม ถือปลาคอเลยพี่น้อง กบน้อยครับ มันกบใหญ่สิไม่กินปลาคอไหม มันหลุดได้เสียเอา มันห้อยกบกินอยู่ติ แต่มันต้องบ่ถือเบ็ด พูดนะกบยังแลนเต็มอยู่ กบหลายอีหลีพี่น้อง ทางนี้มันโตบ่ใหญ่ <coughs> คนใส่เบ็ดกบหลายหลายบ้านผม ใส่เกือบสุคนละไป พวกอัน คนหากิน เก็บไว้ก้อนนี้ก่อน เป็นล่าง ตรงนี้ไม่ได้ใส่ น้ำท่วมบางนี้ทำพี่น้อง ถือดีดีได้แถวนี้ เมื่อคืนเลี้ยงหลังเลย เมื่อเช้าน้ำท่วมครับผม บ่ถือซ้ำ ฝนตกใส่ ถือปลาอีกแล้วโอ้ยมันเงึดจ้ะละ ปลาหน่อย ปลาคอหน่อย แต่เป็นช่วงหน้าหนาวสิใหญ่พอดีแหละ โอ้สิกบหน่อยอยู่พี่น้อง ครับผมนี่ปลารุ่นนี้เมื่อคืนก็ได้ มันกิน ฝนตกใส่แล้วมันขึ้นมากินเลยนี่ เอาทิ่มไป ตรงนี้ถือกบครับ ตัวนี้น้อยนึงนั่นโอ้ นี่บักเอฟใหญ่เลยยามมื้อเช้า ว่าสิรุ่นบักเอฟใหญ่ไหม ท่านได้เห็นอยู่ครับ เก็บไปเล็กๆน้อยๆ <laughs> เบ็ด ปลาหลายแท้น้ำน้อยๆนี่ ตัวส้นก้อย ขึ้นถือปลาไหลอยู่นี่แหละพี่น้อง กบว่ากล้าเข่าเลย ยังเสากบว่าถือ นี่หลังถือปลาไหล เงี้ยเหมือด ก็บักหลายไหม คือว่าถือเนาะ เสามิดเลย นี่โอ้โหเห็นแต่ห้อยติด กอเข่าร่ม ว่าถือ ใส่เบ็ดหอยไว้ ว่าถือซ้ำ หมดมันหลายครับมึงนี่ เบ็ดหอยถือยากอยู่กบมันตัวน้อย แต่ตัวใหญ่เบ็ดหอยถือดีเลยพี่น้อง เต้นสวบ ไปครับ หมายสุดท้ายสองหลัง กบใหญ่อยู่หมายสุดท้ายบ่ถือซ้ำพี่น้อง เยียงอยู่คือเก่าอยู่ ตรงนี้ก็บ่ถือ เมื่อแล้วครับ กบ เบ็ดทั้งหมดเหรอ หกโพดบ่อนว่าอยู่นี่ ผมนี่เป็นจะถือคักเด้ บ่ถือ อ่ะล้างเบ็ดกันพี่น้องครับ ต้องล้างทางนี้ดีๆ ทางนี้เขาเสียบ นี่ครับเบ็ดทั้งหมด ลงผลงานแบบนี้มีแต่ ตัวบ่ใหญ่ ถือว่าน้อยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวครับผมแค่มือเสา ก็10 กว่าตัวอยู่รวมแล้วตั้งแต่ใส่แล้ว ก็ได้5-6 ตัวอยู่ นี่มายามมาขึ้นก็ได้6-7 ตัว มือเสาได้อีกห้าเอาพอได้ไปอ้อมอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ ใส่ดูเหรอมา เดี๋ยวไปหาหม่องไม้ใส่ก่อนพี่น้อง มึงบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาฝนตกครับเมื่อคืนบ่แห้งดอก ข้าวเดียว <coughs> มาสิมาหาไต่กบฝนก็เศร้าก่อนโอ้ถ้าฝนแห้งๆนี่บ่อึดเลยกบ ไปครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝาก กดติดตามให้กำลังใจได้พี่น้องครับ ทั้ง YouTube Facebook ทั้ง TikTok สู้ย่างนะครับผม ใส่เบ็ดกบกันยาวๆเลยปีนี้กบหลายมวน ไป